สวัสดีครับ และวันนี้เราจะพาไปทำบุญกันนะครับ เนื่องจากเศรษฐีคนใหม่นะครับ อันนี้คือเศรษฐีคนใหม่ที่ได้รางวัลที่1นะครับผมเป็นจำนวน6 ล้านบาท วันนี้ก็จะเอากับข้าวไปแจกนะครับ ไปแจกกันก็จะมีผัดซีอิ๊วมีหลายอย่างเลย เราก็จะมีน้ำนะครับ ทั้งหมดเท่าไหร่นะตอนนี้
ข้าวพี่กินแค่กล่องละ25ยังไง100 กล่อง
ก็คือ100 กล่องอันนี้ก็
อันนี้น้ำอ่ะ108
ร้อย ข้าวก็คือ100 กล่องนะครับผม แล้วก็น้ำอีก100 100 กว่าขวดนะครับ อันนี้เราจะไป บริจาคไปแจกคนไร้ที่อยู่ใช่ครับผมอยู่ที่ เราจะไปที่วัดหัวลำโพงบริเวณนั้นนะครับผม ตอนนี้กำลังจะเตรียมแล้วก็เรียก รถตุ๊กๆไป ครับ และตอนนี้เราอยู่บนรถตุ๊กๆแล้วนะครับผมก็จะมีกับข้าว แล้วก็เศรษฐีคนใหม่นะครับ เราจะไปที่แถวหัวลำโพงนะครับผมแล้วก็เป็นวันเกิดด้วยใช่ไหมเมื่อวานเป็นวันเกิดของเศรษฐีคนใหม่ด้วยนะครับ แล้ววันนี้เขาก็เลยอยากไปทำบุญด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวตามไปดูนะครับ อันนี้เริ่มแจกแล้วนะครับ
แล้วก็ซีอิ๊วแล้วก็ผัด มีสามอย่าง
แจกเป็น <coughs> อันนี้เริ่มแจกเป็น
ผัดกะเพรา
ข้าวนะครับ จะมีผัดกะเพรา มีซีอิ๊วนะครับ ตอนนี้ก็คือจะอยู่ที่สถานี หัวลำโพงนะครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ
จ้า เผื่อคนที่บ้านด้วยก็ได้นะคะ
พี่แล้วเขาจะรู้ได้ไงอ่ะ
เอาน้ำค่ะ
ว่าเราจะ อ๋อเราต้องเอาของไปใช่ไหม โอเคมาครับ
ข้าวอยู่จาก น้ำไหมคะ
มีน้ำเปล่าแล้วก็ข้าวนะครับ
น้ำสอง เนี่ยค่ะน้ำสองขวด ค่ะหยิบไปเลยค่ะ ค่ะน้ำค่ะ จ้าสองกล่อง น้ำค่ะ รับน้ำไหมคะ
โอเคมาแล้วมาแล้ว ตำรวจไม่ให้เราแจกนะครับเขาให้
ตำรวจด่า
<laughs> ตำรวจด่านะครับเราก็
ย้ายที่
ต้องย้ายที่
ตอนนี้ ยังจะเดินไม่ให้เขาด่าอีกเอา
ไปเรียกมาฝั่งนี้
นี่ไงรถมันจอดตรงนี้
ตอนนี้เราแบกกันมาครับ
เนี่ยเข็นรถมันลงคลองเลย
อ่ะ
ครับ
สองคนกับแฟนครับแถมข้าวกระเป๋า
เอาพี่หยิบน้ำคนละขวดก่อนเลยครับ
น้ำ 2 ขวดข้าว2 กล่องครับ
หยิบน้ำคนละขวดเลยนะ
เดี๋ยว
ขอบคุณมากครับ
คนละกล่องก่อนเดี๋ยวมันไม่พอ
ขวดครับคนละขวดนะ
เออคนละกล่องคนละขวดก่อน
ครับใจเย็นครับใจเย็นได้ทุกคนได้ทุกคนได้ทุกคน
เยอะไหม ยังเหลืออยู่เนาะ
เดี๋ยวหยิบน้ำ เอาครับเอาหยิบเลยคนละขวดครับคนละขวด อ่ะคนละขวดเร็ว หยิบได้แล้วใช่ไหม เอาคนละขวดแล้วครับ เอาละครับคนละขวด
โอเค ช้อนอยู่ข้างในปะ อ๋อมันร่วง คือทีแรกอะเราอะแจกกันตรงนู้นแต่ว่าตำรวจเขาไล่ที่เราก็เลยต้องมาตรงนี้นะครับ
เอาผมไปกล่องนึงเดี๋ยวแจกกล่องนึง
โอเค
เจ๊รวยๆมากยิ่งนี้นะครับ
โอเคพวกพี่เขาก็ขอบคุณกันนะครับ ขอบคุณเศรษฐี ก็ได้เห็นแบบเขากินกันแล้วก็มีความสุขดี อันนี้ พวกพี่เขาก็ได้กินกันแล้ว นี่ไงทีแรกเราแจกกันตรงนี้ เขาตำรวจมาไล่ครับเราก็เลยต้องแบกของข้ามไปฝั่งนี้ ลุงกินได้อะไรครับวันนี้
ไปกินกับก๋วยเตี๋ยวครับ
อ๋อเป็น
ต้องถามลุงนี่
หิวข้าวไม่ได้กินข้าว
ไม่ได้กินข้าวนานยังครับกี่วันแล้ว
นะ นานแล้ว
กี่
ตั้งแต่บ่ายโมงไปถึงป่านนี้ครับ
อ๋อตั้งแต่บ่ายแล้วใช่ไหม โอเคกินเยอะๆนะครับ
ครับ
เดี๋ยวพวกผมอันนี้ น้องเขาถูกรางวัลที่1
นั่นแหละ
โอ
ใช
โอ้โหก็แสดงค้วามดีใจหน่อย
่
ไหนเป็นไงถูกรางวัลที่หนึ่งครับ
<laughs> หลังจากไปบริจาค พวกอาหารมาแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังจะกลับแล้วก็คือตอนนี้ครั้งแรกเราไอ้นี่ใช่ไหมเราไม่ค่อยรู้ใช่ไหมว่าที่มันอยู่ไหนไปแจกตรงไหนอะไรยังไงเราก็เลยสับสนนิดนึงครับแล้วก็มีตำรวจมาไล่ด้วยเราก็เลย <laughs> ต้องหนีไปหนีมานะครับแต่ถ้ารอบหน้าถ้าถูกรอบหน้าคือเราจะ ไปไหนนะไปเลี้ยงที่ไหนนะ
เนี่ยสลัมคลองเตยเนี่ย
สลัมคลองเตยศูนย์เด็กเล็กใช่ปะเออเป็นศูนย์เด็กเล็กอ่ะรอบหน้านะครับถ้าถูกอีกแต่ว่ารอบนี้ก็คือแบบ อันนี้น้องเขาก็รีบด้วยพรุ่งนี้ต้องบินกลับไปที่อุดรแล้วนะครับก็เลยอ่ะคืนนี้เพราะว่ามันกระทันหันเพราะว่าน้องเขาตั้งใจไว้ว่า
รีบกระทันหัน
ถ้าถูกรางวัลหรือถูกหวยก็คือตอนวันเกิดนะครับน้องเขาจะไป แจกให้ได้ตอนนี้ถูกก็เลยได้ไปแจกแล้วก็ต้องรีบด้วยเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องบินกลับนะครับก็คือก็ได้ตามนี้สภาพนี้นะครับแต่ ก็ดีใจแหละเพราะว่าได้เห็นพวกพี่ๆเขามีจำนวนเยอะมากเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีกับข้าวที่นอนอะไรเงี้ยนะครับผมถ้าหากว่าใครมี ใจบุญหรือว่าอยากไปทำบุญก็คือสามารถไปทำได้ เรากลับมาถึงที่พักแล้วนะครับยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออนุโมทนาบุญทุกคนนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับขอให้ทุกคนถูกรางวัลที่1นะครับผมเฮงๆเหมือนเศรษฐี3คนนี้นะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็ต้องบินกลับไปน่าจะกลับไปทำบุญหรือว่าไปทำธุระอะไรเกี่ยวกับพวกเรื่องการเงินอีกนะครับผมยังไงขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับขอให้ทุกคนได้บุญนะครับสาธุบ๊ายบาย